คุณรู้ไหมว่ามีหมอแปลกๆแบบไหนบ้างบนโลกนี้ ประเภทแรกคือหมอลึกลับ ชายคนหนึ่งถามหมอว่าเขาเป็นอะไรบ้าง ขอให้หมอบอกความจริงทั้งหมด แต่หมอกลับนิ่งเงียบไม่พูดอะไรเลย ชายคนนั้นเริ่มวิตก ถามย้ำว่าเขาเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่า แต่หมอกลับหัวเราะเย็นๆ โดยไม่ตอบคำถามตรงๆ เจอแบบนี้ใครก็อยากเผ่นออกจากห้องตรวจให้เร็วที่สุด ประเภทที่ 2 คือ หมอดุ หมอยื่นผลตรวจให้แล้วบอกว่าให้ดูตัวเลขดีๆ ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่เข้าใจ หมอบอกทันทีว่าไขมันพุ่งกระฉูดขนาดนี้ เป็นเพราะหมูกระทะแน่ๆ ชายคนนั้นอธิบายว่าเขากินแค่นานๆที แต่หมอกลับตะโกนว่าหลอดเลือดของคุณตันยิ่งกว่าท่อระบายน้ำ พร้อมขู่จะโทรบอกภรรยา ชายคนนั้นเลยรีบตอบว่า เมียผมน่ากลัวกว่าไขมันอีกครับ ประเภทที่ 3 คือ หมอพ่อบ้าน ลูกชายบอกพ่อว่าไม่สบาย มีไข้ ขอหยุดเรียน พ่อหยิบที่วัดไข้มาวัด เห็นตัวเลขขึ้น 37.9999 องศา พ่อพูดทันทีว่ายังไม่ถึง 38 ไม่เรียกว่าไข้ จากนั้นก็จับลุกขึ้นรถไปส่งโรงเรียนเอง สุดท้ายคือหมอ hyper ในห้องผ่าตัด หมอคนนี้ร้องเพลงไปผ่าไป เขาบอกว่านี่แหละสไตล์ของเขา แล้วยังเล่าว่าเมื่อวานตัวเองก็มีไข้สูง แต่ก็ยังผ่าตัดได้อยู่ดี เพราะรักในการผ่าไม่มีอะไรหยุดเขาได้ ถึงขนาดที่คนไข้เจ็บจนจะลุกขึ้นนั่ง หมอก็ยังยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไร อาการแบบนี้ปกติมากครับ แล้วคุณล่ะ เคยเจอหมอแบบไหนบ้าง